ฟืนที่จะเอามาเผาถ่านนี่นะครับ ถ้ามีความชื้นนะครับ ถ้ามีความชื้นเยอะ ยิ่งใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ ใช้ไฟในการ ขับไอ้น้ำนี่ เยอะนะครับ ฉะนั้นแล้วก็เอาฟืนที่มีความชื้นน้อยนะครับ มีความชื้นน้อยมา มาเผานะครับ จะได้ผลเร็วกว่านะครับ การเผาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใช้น้ำดับนะครับ ภายหลังวันที่สามครับ เราปิด สนิทแล้วก็ทิ้งให้เย็นครับ วันที่สามตอนเช้านี่เก็บได้เลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องใช้น้ำราดนะครับเนี่ย ฟืนไม่เปียกนะครับ ฟืนนี้ไม่มีอุณหภูมิแล้วนะครับ วันที่สามนะครับ เก็บได้เลยครับ ไม่ต้องใช้น้ำราดนะครับ ถ่านไม่แตกครับ นี่ครับเป็นหลุมเผาถ่านครับ ครับ ถังนี่ยังใช้ได้อีกครับ ใช้ได้อีกหลายครั้งเลยครับเนี่ย ครับ นี่ ยังมีความหนาอยู่เลยนะครับเนี่ย <coughs> ขออย่าให้โดนน้ำนะครับ <coughs> เวลาไม่ได้ใช้ก็ คว่ำไว้นะครับ ใช้พยางปกไว้นะครับ อย่าให้โดนน้ำครับ นี่ครับ ไม่มีขั้นตอนอะไรยากนะครับ ง่ายนะครับ นี่นะครับเป็นฟืนที่เราจะใช้ทำการเผาถ่านนะครับ หลังจากผ่าเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเตรียมเตาเผาถ่านนะครับ ครับ นี่เป็นเตานะครับ ใช้บล็อกนะครับ ใช้บล็อก ให้มันมีรูอากาศ ฝั่งนี้ครับ กับ รูจุดไฟฝั่งโน้นครับ รอบๆถังครับ นี่เป็นถังขนาดสองร้อยลิตรครับ ถังเราจะเจาะรู ข้างล่างนะครับนะ ดูกันนะครับ ประมาณยี่สิบรูครับ รูขนาดนิ้วมือนะครับ เจาะรอบๆนะครับ ไม่ต้อง ทำรูใหญ่นะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ไหม้ฟืนนะครับ มันจะไหม้เป็นถ่านครับ มันขี้เถ้า ครับ ข้างหลังครับ นะครับ ถังนี้ใช้มาแล้วอย่างน้อย หกครั้งครับนี่ นี่เป็นฝาครับนี่ฝา จงรูตรงนี้ไว้นะครับตรงฝาปิดเนี่ยครับ นี่ ไม่มีที่รัดนะครับ มันเป็นถังตัดฝาครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะมา เกียมเตาเผานะครับ เอาเถาเตา ถังขึ้นเตาครับ เศษไม้ นี่ครับ การวางถังครับ นี่ข้างล่างจะเป็นที่ จุดไฟนะครับ นี่ครับ นี่เป็น รูอากาศครับนี่รูอากาศ เดี๋ยว ใส่ฟืนก่อนครับนี่เก็บฟืนใส่ ก่อไฟครับ จุดเตาเผาครับ จุดจากข้างล่างนะครับ เติมฟืนไปเรื่อยๆครับ ไฟเริ่มติดแล้วครับ ข้างนี่ปิดนะครับ ปิดไม่ให้มีอากาศออกนะครับให้ ความร้อนมันขึ้น ให้ความร้อนมันขึ้นข้างบนนะครับ ไว้รูเดียวนะครับ ข้างปิดหมดแล้วนะครับ ไม่ให้มีอากาศมัน เล็ดลอดออกนะครับความร้อนมันจะได้ขึ้นไปทาง ใต้ถังอย่างเดียวครับมันออกข้างบนนี่ครับ จงไว้รูเดียวนี่นะครับ รูอากาศนี่ครับ เติมฟืนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเกิด การ ระเหยของ น้ำในไม้ไม้เนื้อไม้นี่ก่อนนะครับ เวลามันยุบลงแล้วก็ เติมฟืนนี่นะครับเติมอีก เติมเข้าไปอีกครับ ระหว่างนี้ก็เติมฟืนไปนะครับ ไม่ต้องเร่งมากนะครับเติมไปเรื่อยๆ การเผาถ่านลักษณะนี้นะครับไม่แนะนำให้เผาในเขตชุมชนนะครับเพราะว่า นี่นะครับควันเยอะมากครับ ที่ผมเผานี่มันไม่มีคนนะครับ ไม่มีบ้านคนนะครับนี่มัน ไม่มีผลกระทบนะครับ มันเป็นสวนครับ อาจจะเผาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ได้ครับเดี๋ยวควันมันขึ้นเยอะมากครับ นี่ครับ ไม่แนะนำให้เผาในเขตชุมชนนะครับ อันตรายครับเดี๋ยวโดนด่าครับ เผาไปอย่างนี้นะครับเผาไปเรื่อยๆครับ ครับ เดี๋ยวมันจะทรุดลงอีกครับ ฝาปิดไว้อย่างนี้ครับ รอให้ฝามันลงมา ติดชิดกับขอบ ถังแล้วค่อยใช้อ่า ขี้ตมและโคลนปิดปิดสนิทนะครับปิดรอบๆเลยนะครับ จงไว้แค่รูรูตรงนี้ครับรูเดียวครับ ระหว่างนี้ก็ค่อยเติมฟืนไปเรื่อยๆครับ ภายหลังเติมฟืนนะครับ ฝามันยุบลงมา อย่างนี้แล้วนะครับสนิท เนี่ยไฟนะครับอย่าให้มันดับนะครับไฟนะครับ ปิดรอบๆได้แล้วครับ จงไว้ แค่รูตรงกลางนี้รูเดียวนะครับปิดนะครับ ผมไม่มีที่ปิดนะครับผมจะใช้ นี่ครับ ดินปวกครับหรือดิน เหนียวอะไรก็ได้ครับ กับน้ำครับผสมกัน นี่ครับ ทาบริเวณรอบๆนี้ครับปิดสนิทนะครับ ปิดอย่างนี้ครับ ปิดเลยครับ ปิดนะครับ ปิดสนิทเลยครับไม่ให้ควันออกมานะครับ ให้ ทิ้งไว้รูนี้รูเดียวนะครับนี่รู รูฝานี่นะครับ ผ่านไปห้าชั่วโมงนะครับควันเริ่มเป็นสีดำนะครับ แบบนี้หมายถึงกำลังติดไฟนะครับข้างในพวมเริ่มติดไฟนะครับ ปิดไม่ให้ได้นะครับ ปล่อยไว้ก่อนนะครับ จนกว่าควันจะเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีขาวๆใสครับ ห้าชั่วโมงผ่านไปนะครับ มันนานเพราะ เติมฟืนครั้งที่สองนะครับ ถ้าไม่เติมก็ประมาณสี่ชั่วโมงก็ได้แล้วครับ นะครับอย่าให้ไฟดับนะครับ รอต่อครับ เจ็ดชั่วโมงผ่านไปนะครับ สังเกตควันมันเริ่ม เริ่มเปลี่ยนสีครับ แปลว่า ความชื้นของไม้เริ่ม เริ่มหมดไปแล้วครับ ทดลองง่ายๆครับเอาใบไม้ใบใบไม้อะไรก็ได้ครับ มาวางไว้ตรงปากท่อนี่ครับ นี่ครับอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ เอาใบไม้มาวางไว้อย่างนี้ครับ ครับ สักหนึ่งนาทีครับ วางไว้ตรงปากในหนึ่งนาที เดี๋ยวทดลองครับว่าจะปิดหรือไม่ปิดครับ ความชื้นหมดหรือยังครับดูดูตรง ใบไม้นี่ครับเดี๋ยวจะ สักหนึ่งนาทีนะครับ ไม่ถึงก็ได้ครับ ปิดให้สนิทเลยครับ แล้วก็มาดูครับว่า ตรงใบไม้นี่มี มีน้ำยางหรือเปล่าครับ ก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับ มีไหมครับ ลองลองเอามือสัมผัสดูนะครับ ลองเอามือลูบดูนะครับ ถ้ามันมีนะครับ มันจะเป็นเหนียวเหนียวดำๆนะครับ นี่ ไม่มีนะครับ ไม่มีถือว่าไม้นี้ไม่มีความชื้นนะครับ แห้งแล้วครับ นี่ สามารถปิดได้ครับ หาอะไรปิดก็ได้ครับ นี่ผมมี หินเนี่ยครับ ปิด ปิดอย่างนี้นะครับ ปิดเลยครับ แต่ไฟนี่ไม่ต้องปิดนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ แต่ไม่ต้องเติมครับ ปะไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวรอบๆนี้หา โคนนะครับ ปิดให้สนิทนะครับ ไม่ให้มีอากาศรั่วออกมา ไม่ให้มีควันนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะปิดนะครับ เดี๋ยวจะหาโคนมาปิดรอบๆนะครับ นะครับ หาโคนปิด อะไรก็ได้ครับ ปิดไม่ให้ควันมันออกมาครับ ปิดโดยรอบนะครับ ครับ เจ็ดชั่วโมงครับเนี่ย เจ็ดชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่าไม้มันมีความชื้นนะครับเนี่ย ปิดอย่างนี้นะครับ หาปิดให้หมดนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับ เดี๋ยว รอให้ไฟมันดับพรุ่งนี้หรือว่าถ้ามันยังร้อนอยู่ก็เป็นมะรืนนะครับ ทิ้งไว้อีกวันหนึ่งครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็มาปิด ตรงจุดไฟนี่ครับ หาดิน อัดครับ ไม่ให้มันมีควัน ไม่ให้มีอากาศเข้าไปอีกครับ ไม่ให้ไฟเชื้อเชื้อไฟมันติดนะครับ นี่ครับ แล้วเขามาดูต่อไปนะครับ มาดูครับ ปิดไฟตั้งแต่สิบสองชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ยังไม่ได้เปิดนะครับเนี่ย ยังปิดอยู่ครับ ยังมีความร้อนอยู่นะครับนี่ ยังเก็บถ่านไม่ได้ครับ ยังร้อนอยู่ครับ เนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ปิดเลยนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ให้มันดับเองครับ มัน หมดถ่านนะครับ มันก็ ดับเอง วันนี้คงเก็บไม่ได้นะครับถ่านนี้ ยังร้อนครับ ร้อนมากครับ สิบสองชั่วโมงแล้วนะครับ ห้าม ห้ามเปิดนะครับ ห้ามเปิดฝานะครับ เพราะว่าถ้าเปิดฝาขณะที่มันยังร้อนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอากาศเข้านะครับ ถ่านข้างในนี่มันจะติดไฟครับ ติดไฟแล้วมันจะ ลุกขึ้นมาอีกครับ มันไม่ดับครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับ ผ่านมาวันที่สามนะครับ วันที่สามสังเกตว่าเย็นแล้วครับ จับได้ครับเนี่ย จับได้ครับ ใช้ดินปิดรอบเลยนะครับ เพื่อจะเก็บถ่านครับ ปิดรอบก่อนเก็บนี่ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงครับ ใช้น้ำราดนิดนึงครับ ราด ราดตรงดินนี่นะครับ ให้มันมีความชื้นให้มันเย็นนะครับ นี่ครับ อุ่นๆนิดนึงครับ แต่ก็เก็บได้แล้วครับ ดับแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บถ่านครับ ก่อนอื่นเรามาขุดดินรอบๆถังออกก่อนนะครับ มาดูข้างในนะครับว่า <coughs> มันจะเป็นถ่านหรือเป็นขี้เถ้าครับ นี่ครับ ใช้โคลนปิดไว้ครับ นี่ ไม่มีความร้อนแล้วครับ นิดนึงครับ นี่ก็ เกะนะครับ นี่เลยนะครับ <coughs> ถ่าน นี่ใบไม้ครับ ยังคงเป็นใบนะครับนี่ ไม่ติดไฟนะครับ ลองใส่ข้างในครับ อันนี้ยังไม่เป็น ถ่านร้อยนะครับนี่ เป็นฟืนอยู่นะครับ นี่ ข้างบนนี่ยัง ยังประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังเป็น ยังเป็นเนื้อฟืนอยู่นะครับเป็นไม้อยู่ แต่ก็ใช้ได้ครับนิดเดียวครับ เดี๋ยวถอกลงนะครับ นี่ครับผลงานครับ ใช้ได้นะครับ <coughs> ทางครับ เราอัดเยอะเกินไปนะครับ นี่ครับไม่อยากให้มันเสียเที่ยวครับ เติมไปอีกครั้งที่สองมันก็เลย ทำให้ช้าครับในการเผาถ่านครับ <coughs> ข้างบนมันก็ไม่เป็นถ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ก็ใช้ได้ครับนี่ นี่ครับ นี่ ร้อยเลยนะครับเนี่ย ได้เยอะอยู่นะครับ ประมาณสองสอบ ปุ๋ยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ในการที่ เผาถ่านใช้เองนะครับใครคิดอยากทำทำตามได้นะครับ ไม่หวงครับ ขอบคุณครับ